Pergi haji artinya menuju Allah yang Esa, membawa hati dan diri yang hina, memberi hadiah kepada Allah, berhati-hatilah menghadapnya.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ในช่วงของรายการสายสัมพันธ์ฮัจญ์นะครับทาง NBT South นะครับผู้ชมครับผู้ชมครับเป็นที่ทราบกันดีนะครับผู้ชมว่าในแต่ละปีนั้นจะมีพี่น้องมุสลิมจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับที่เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ณประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับโดยในหมู่ของพี่น้องมุสลิมด้วยกันเองเนี่ยอาจจะมีความเข้าใจนะครับว่าการประกอบพิธีฮัจญ์นั้นมีความสำคัญอย่างไรกับพี่น้องมุสลิมนะครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับคนที่ไม่ใช่มุสลิมบางคนบางส่วนเนี่ยนะครับอาจจะมีความเข้าใจไม่ละเอียดเท่ากับมุสลิมนะครับด้วยเหตุนี้นะครับผู้ชมครับในวันนี้ทางรายการสายสัมพันธ์ฮัจญ์ของเรานะครับก็มีแขกรับเชิญมีผู้มาเกียรติผู้มีเกียรตินะครับผู้ชมครับที่จะมาร่วมพูดคุยว่าทำไมมุสลิมเนี่ยไม่เฉพาะในพื้นที่ประเทศไทยเท่านั้นนะครับผู้ชมที่จะต้องเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ณนครมักกะและถ้าเกิดว่าคนที่ไม่มีความพร้อมนะฮะไม่ว่าไม่ไม่มีความพร้อมในด้านปัจจัยในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ย เขาเหล่านั้นจำเป็นที่จะต้องไปประกอบพิธีฮัจญ์หรือไม่นะครับวันนี้นะครับผู้ชมครับผมได้รับเกียรติจากอาจารย์อาซัมมะรือเซะนะครับซึ่งท่านก็เป็นนักวิชาการอิสระด้วยนะครับแล้วก็เป็นผู้ประกอบ ผู้ประกอบกิจการเกี่ยวกับการพาคนไปประกอบพิธีอุมเราะห์
ครับ
ไปประกอบพิธีฮัจญ์นะครับตอนนี้อาจารย์อาซัมอยู่กับผมแล้วนะครับอาจารย์ครับอัสสลามุอะลัยกุมครับอาจารย์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับผมอย่างเมื่อสักครู่นะครับอาจารย์ผมได้นำเรียนคุณผู้ชมไปแล้วนะครับว่า มุสลิมด้วยกันเองเนี่ยบางคนก็อาจจะมีความเข้าใจแล้ว
ครับ
ว่าทำไมที่มุสลิมจะต้องไปประกอบพิธีฮัจญ์แต่ขณะเดียวกันก็มีไม่น้อยนะครับว่า ทำไมมุสลิมจะต้องไปประกอบพิธีฮัจญ์บางคนได้เห็นภาพอย่างเดียวว่าเอ๊ะปีนี้ก็ไปอีกปีหน้าก็ไปอีกโดย
ครับ
อาจจะคิดว่ามันเป็นธรรมเนียมนะครับผมแต่ในความเป็นจริงแล้วในในด้านหลักการศาสนาเนี่ยมันมี ความสำคัญอย่างไรที่มุสลิมจะต้องไปประกอบพิธีฮัจญ์ไหมอาจารย์
ครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีมซุบฮานะกะลาอิลมะลานาอิลลามาอัลลัมตะนาอินนะกะอันตัลอาลีมุลฮะกีม กาลร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลีอัลฮัมดุลิลลาห์นะครับ ถ้าถามว่าทำไมมุสลิมต้องไปทำไปประกอบพิธีฮัจญ์
อืม
การประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ยเป็น บทบัญญัติหนึ่งของศาสนาอิสลาม
ครับ
และก็เป็นหลักปฏิบัติ
อืม
เป็นหนึ่งในหลักปฏิบัติของอิสลามห้าประการ
อืม ครับผม
นะครับ และก็ คนอิบาดะห์เป็นอิบาดะห์หนึ่ง ที่ เรียกได้ว่า อิบาดะห์ที่ครอบคลุม
อืม
ทุกอย่างหลักปฏิบัติทั้งห้าอย่าง
อืม
อย่างเช่น ถ้าละหมาดเนี่ย
ครับผม
เราแค่ละหมาดอย่างเดียว
ครับผม ทีนี้เรามาพูดถึงเกี่ยวกับหลักปฏิบัติก่อน
ครับ
พี่น้องมุสลิมอาจจะมีความเข้าใจนะครับผมอาจจะมีพี่น้องที่ต่างศาสนิกนะครับที่กำลังดูรายการของเรา
ครับ
หลักการปฏิบัติของมุสลิมเนี่ยห้าประการมีอะไรบ้างอาจารย์
อย่างแรกคือการปฏิญาณตน
การปฏิญาณตน
ครับข้อแรกคือการปฏิญาณตนว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
คือการกล่าวชะฮาดะห์
ใช่ครับการกล่าวชะฮาดะห์
อืม ครับ
และก็อย่างที่สองคือการละหมาด
อืม
ครับอย่างที่สามคือที่สามคือการจ่ายซะกาตและก็การถือศีลอด
อืม
และก็การประกอบพิธีฮัจญ์
อืม ครับผมการจ่ายซะกาตก็คือว่าเป็นเมื่อเรามีสมบัติครบถ้วน
ครับ ครับ
เราจะต้องนำบางส่วนของสมบัติที่เรามี
ถูกต้องถูกต้องครับ
ให้กับ คนที่สามารถได้รับ
คนที่สามารถได้รับและก็การจ่ายซะกาตเนี่ยแบ่งออกเป็นสอง
อืม อืม
สองประเด็นด้วยกัน
อืม
คือการการจ่ายซะกาตสำหรับคนที่ทำธุรกิจ
อืม
อ่าและก็การจ่ายซะกาตในเดือนรอมฎอนในเดือนรอมฎอนเนี่ย
ครับผม อืม
เป็นซะกาตฟิตเราะห์ ที่เขาเรียกว่าเป็นซะกาตฟิตเราะห์อ่าอันนี้ทุกคนมุสลิมที่ถือศีลอดเนี่ยต้องจ่ายซะกาตหมด
อ๋อ ต้องจ่าย
ใช่ครับแต่ซะกาตอีกอย่างหนึ่งที่เรียกว่าซะกาตธุรกิจเมื่อกี้เนี่ย
อืม อือฮึ
สำหรับคนที่ทำธุรกิจอย่างเดียว
อ๋อ
ครับผม
คนที่มีรายได้ครบถ้วน
ใช่ครับ
ตามที่ศาสนาเขากำหนดไว้
ถูกต้อง
นะครับผม
ครับ
สี่ประการแล้วเมื่อกี้
สี่ประการ
การประกอบพิธีฮัจญ์อยู่ในข้อที่ห้า
อยู่ในข้อที่ห้าครับ
แล้วครอบคลุมทั้งสี่ประการดังกล่าว
ถูกต้อง
ครอบคลุมยังไงบ้างอาจารย์
เอ่อการประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ยเป็นอิบาดะห์อย่างหนึ่งที่มุสลิมและก็มุสลิมะห์เนี่ย
อืม
เอ่อเขาเรียกว่าเป็นฟัรดูหรือว่าเป็นวาญิบ
อืม
สำหรับมุสลิมและก็มุสลิมะห์
อืม
ที่ต้องไปประกอบแต่ เจาะจงสำหรับคนที่มีความสามารถ
อ่า
อ่าไม่เหมือนใช่มีข้อแม้
มีข้อแม้ มีข้อแม้ตรงนี้ ครับ
อ่าไม่เหมือนกับอ่าหลักหลัก อ่าอะไรนะหลักหลัก
การ การปฏิบัติอื่นๆอย่างเช่นละหมาด
การปฏิบัติอื่นๆทั้งสี่อย่างเมื่อกี้
อ่า
ละหมาดทุกคนต้องละหมาดคนที่เป็นมุสลิมทุกคนต้องละหมาด
อ่า อืม
การจ่ายซะกาตทุกคนต้องจ่ายซะกาต
อืม
อ่าอย่างเช่นซะกาตฟิตเราะห์เมื่อกี้แหละอันนั้นเป็นวาญิบเลยทุกต้องจ่าย
อืม ต้องจ่าย วาญิบก็คือต้องทำ
ใช่ครับเป็นวาญิบต้องทำ
อืม ถ้าไม่ทำก็บาป
บาป
อืม
ใช่ครับและ
แต่ก็มีเงื่อนไขของเขาอีก
มีเงื่อนไข
อ่า
และก็ การอะไรนะเมื่อกี้ ถือศีลอดในเดือนรอมฎอน
ต้องทำ
ก็ต้องทำเหมือนกัน
อืม
แต่สำหรับ การประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ย
อือฮึ
สำหรับคนที่มีความสามารถอย่างเดียว
อืม
ถ้าเราไม่มีไม่มีความสามารถเนี่ย
ครับ
คือไม่จำเป็น
อืม
ไม่วาญิบไม่ใช่ฟัรดูสำหรับเขา
ครับผม
และก็ความสามารถในที่นี้เนี่ย ก็แบ่งออกมาเป็นสองประเด็นด้วยกัน
อืม
นะครับความสามารถที่เขาสามารถที่จะไปเองได้
อืม
และก็ประเด็นที่สองคือความสามารถในที่นี้ที่เขา จะให้เขาได้รับซึ่ง ผลบุญในการประกอบพิธีฮัจญ์
เหมือนกัน
แต่ แต่ต้องผ่านให้คนอื่นเป็นคนเป็นคนทำ
อื
อ่าอย่างเช่นว่าความสามารถที่เขาได้ไปทำเองคือสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ม ครับ แข็งแรง สมบูรณ์
ใช่ครับมี
มีเงินทอง
มีเงินทอง
ครับผม
มีทรัพย์สินครบทุกอย่างนะครับและก็มีความปลอดภัยที่เขาจะไปและก็จะกลับเนี่ยมีความปลอดภัยสำหรับเขา
อืม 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 อืม
อ่าอันนี้คือความสามารถที่เขาได้ไปทำเอง
ครับผม
แต่ประเด็นที่สองคือความสามารถที่ต้องให้คนอื่นเป็นคนทำเนี่ย คือเขาเป็นคนชราอย่างเช่นเขาเป็นคนชรา
อืม ครับผม
ไม่มีความสามารถที่จะไปประกอบพิธีฮัจญ์ณเมืองมักกะฮ์ได้ณนครมักกะฮ์ได้
อืม อืม อืมๆ
แต่เขามีมรดกมีทรัพย์สิน
อืม มีเงินมีทอง
มีเงินมีทองสามารถจ้างให้คนอื่นทำได้
อ๋อ ที่เขาบอกว่าเป็นภาษาบ้าน ๆ ของเรา ก็คือการอุปฮะยี
การอุปฮะจีครับเป็นบาดัลฮัจญ์อ่าบาดัลฮัจญ์
อ๋อ อ๋อ ครับผม
และก็ บาดัลฮัจญ์เนี่ยอุปฮะจีก็จะแบ่งออกเป็นสองด้วยกัน
สอง กรณีอีก
ใช่กับสองกรณีเป็นสองเงื่อนไขนั่นก็คือสำหรับคนที่เสียชีวิต
ครับ อ๋อ
อ่าสมมติว่ามีคนเสียชีวิตไปแล้วก็เขายังไม่ได้ทำฮัจญ์
อืม
แต่เขาทิ้งมรดก เขามีมรดกมีทรัพย์สินมีเงินทองให้
อืม
กับลูกหลานของเขา
อืม
หรือว่าก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเนี่ย เขามีมรดกแต่ว่าโอกาสไม่ไม่เอื้อให้กับเขา
อืม
และก็เขาฝากให้กับลูกหลานของเขาว่าถ้าเขาเสียชีวิตเนี่ย ต้องอุปฮะจีให้เขาต้อง
อืม
ต้องอะไรนะต้องจ้างให้เขาให้คนอื่นทำทำฮัจญ์ให้กับเขา
ครับผม ครับผม
อ่าอันนี้คืออย่างแรกเงื่อนไขแรกและก็เงื่อนไขที่สองคือ
อืม
คนที่ วัยชราหรือว่าคนไข้เจ็บป่วยได้ไข้เนี่ยที่ที่เราคิดว่าไม่สามารถที่จะ
อืม อืม
ไปประกอบพิธีฮัจญ์ได้อันนี้ใช่ครับด้วยตนเองก็สามารถที่จะให้
ด้วยตนเอง อืม อืม
คนอื่นทำแทนได้
ครับผมครับผม
ครับผม
ทีนี้การ คำว่า อุปฮะยีนี่ก็เป็น เป็นการใช้คำในพื้นที่บ้านเราทีนี้ถ้าเกิดว่ามี
ครับ
มีญาติพี่น้องโดยไม่มีการอุปฮะยีเนี่ย เราจะให้เขาทำแทนเราอย่างเดียวโดยไม่มีค่าจ้าง ไม่มี อ่าไม่มีค่าตอบแทน
ได้
อันนี้ทำได้
ได้ครับอันนี้ไม่เป็นไรอันนี้คือถ้าถ้าเขายินยอม
อ๋อ อ๋อ อา
อ่าสมมติว่าผมมีญาติที่เสียชีวิตและก็จะให้เราทำถ้าเขายินยอมโอเคไม่เป็นไร
อืม อืม ครับผม
ใช่ครับไม่จำเป็นว่าไม่จำเป็นว่าอุปฮะจีต้องให้เงินต้องให้อะไรไม่จำเป็นแต่ว่าถ้าถ้าเขามีลูกมีอะไรก็ให้ลูกเป็นคนทำก็ได้
มีญาติอยู่ที่มักกะฮ์ อ๋อ ครับผม
ครับ
อ๋อ โดยเฉพาะคนที่ทำ อ่า ฮัจญ์หลาย ๆ ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยครับ
ถูกต้องครับ
ไปครั้งล่าสุดก็ทำให้กับคุณพ่อคุณแม่ที่เสียชีวิตลงไปได้
ถูกต้องถูกต้อง
อ๋อครับผม
แต่สำหรับคนที่ทำฮัจญ์ฮัจญ์ฮัจญะตุลอิสลามเนี่ยคือฮัจญ์ครั้งแรกเนี่ย
อือฮึ อืม
เป็นฮัจญ์ที่วาญิบสำหรับเขาเนี่ย
อา
เขาจะรับอุปฮะจีไม่ได้
อ๋อ
เขาจะรับบาดัลไม่ได้เขาจะรับจ้างทำฮัจญ์ไม่ได้
อ๋อ อื
อ่าเพราะว่าเขาต้องทำของเขาให้เสร็จก่อนให้สมบูรณ์ก่อน
ม อ๋อ ครับผม
อ่านอกจากว่าเขาไปครั้งที่สองครั้งที่สามถัดๆไปเนี่ยอ่าโอเคเขาจะรับรับได้รับอุปฮะจีได้
อืม ครับผม อ๋อ
ครับ
ต้องเอาตัวเองให้รอดก่อน
ถูกต้องครับต้องทำของตัวเองให้สมบูรณ์ก่อน
ถึง อ่าถึงจะได้ทำของคนอื่นได้
อ่า ถูกต้อง
ครับผม
ครับ
ทีนี้ในเรื่องของกระบวนการทำฮัจญ์เนี่ยอาจารย์ มัน มันมีขั้นตอนมีกระบวนการยังไงบ้างฮะ
กระบวนการทำฮัจญ์เนี่ยคือ เป็นสถานที่เฉพาะ
อืม
และก็ในช่วงเวลาที่เฉพาะเหมือนกัน
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าเราจะไปทำฮัจญ์ช่วงไหนได้ไม่ได้ไม่มีไม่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 ใช่ว่าจะไปทำเมื่อไหร่ก็ได้ไม่ไม่ใช่
เออ อืม
นะครับมีช่วงเวลาที่เฉพาะและก็มีสถานที่
อืม ครับผม
เฉพาะ
อืม
สำหรับคนที่ไปทำฮัจญ์เพราะว่าถ้าเราไปดูความหมายของการทำฮัจญ์จริงๆเนี่ยคือการการมุ่งสู่ไปยังบ้านของอัลลอฮ์คือบัยติลลาฮิลฮารอมณนครมักกะฮ์
อืม อืม
และก็ไปทำอิบาดะห์ที่เฉพาะและก็เจาะจง
ครับ อืม
ครับ
ครับผม
ก็จะมีการการเนียด
อืม
มีการเซเอมีการมีตอวาฟมีเซเอและก็มีการวุกุฟที่
อืม อืม
ทุ่งอาราฟะห์
อือฮึ
และก็มีการพักค้ำแรมที่ทุ่งมุซดาลิฟะห์
ครับผม
ครับและก็มีการขว้างเสาหินอ่าอันนี้คือกระบวนการในการทำฮัจญ์
อืม ครับผม อยากจะให้อาจารย์ขยายความตรงนี้หน่อย คำว่าตอวัฟการซะเอไปทุ่งมุซดาลิฟะห์ไปทุ่งอาราฟะห์นี่มันคืออะไร มุสลิมด้วยกันเอง คน โดยเฉพาะคนที่เคยไปแล้วเนี่ยไม่เป็นไรเขา
ครับ
เขาอาจจะเห็นภาพตรงนี้แหละ
ครับ ครับ
คนที่ยังไม่เคยไป รวมไปถึงคนที่ เอ่อ ไม่ ไม่ได้เป็นมุสลิมเนี่ย เขา เขา เขาอาจจะจินตนาการไปในรูปแบบอื่นก็ได้อยากจะให้อาจารย์ขยายความตรงนี้หน่อย
ครับ คือการการไปตอวัฟเนี่ยไปตอวัฟณบัยติลละห์
อืม
คือบ้านของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อยู่ณนครมักกะฮ์เนี่ย
อืม
ถ้าถ้าเราดูในในโทรทัศน์หรือว่าดูในสื่อออนไลน์เนี่ย
อืม ครับ
ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมสีดำๆมีคนหมุน
อ๋อ เดินวนไป
เดินวนรอบๆเขาเรียกว่ากะบะห์
อา
และก็ และก็ขั้นตอนของการตอวัฟเนี่ยก็จะมีเจ็ดรอบด้วยกันนะครับจะมีเจ็ดรอบด้วยกัน
อา ครับ
และก็และก็มีขั้นตอนเราต้องเริ่มที่
จุดไหนก่อน
มุมใช่ครับมีจุดมุมมุมหินดำนะครับอันนั้นคือจุดเริ่มต้นของเราและก็สิ้นสุด
อืม อะฮะ อา
เจ็ดรอบก็สิ้นสุดที่จุดมุมหินดำเหมือนกัน
อาแต่ถ้าในปัจจุบันนี้เขามีไฟสีเขียว
นะครับ อ่าถูกต้องครับถูกต้อง
อ่าครับผม เพื่อให้คนที่ไปประกอบพิธีฮัจญ์หรือว่าประกอบพิธีอุมเราะห์นี่ได้
ครับ
ได้เห็นแล้วก็ได้สะดวกมากขึ้น
ครับ
ครับผม อันนี้คือการตอวัฟ
ครับอันนี้คือการตอวัฟ
ทีนี้การซะเอต่อ
การซะเอคือการเดินระหว่างภูเขาซอฟากับภูเขามารวะห์
อืม
นะครับเป็นการเดินจากภูเขาซอฟาไปยังภูเขามารวะห์อันนี้คือถามว่าแล้วทำไมมุสลิมที่ไปทำฮัจญ์หรือว่าทำอุมเราะห์เนี่ย
อืม อืม
ทำไมต้องตอวัฟทำไมต้องซะเอ
อืม อา
อันนี้คือแบบอย่างจากท่านนบีของเรา
อา
อ่าเพราะว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เรื่องอิบาดะห์เนี่ยเราต้องเอาแบบอย่างจากศาสดาของเรา
เรามีนายแบบ
ใช่ครับเรามีในแบบเป็นในแบบที่
อา
ถูกคัดเลือกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
อืม
และก็มุสลิมทุกคนต้องทำตามในแบบของเรานั่นก็คือศาสดาของเราไม่ว่าเราจะ
อา
ละหมาด
อือฮึ
เราก็ต้องละหมาดตามนบีเราจะปอซอถือศีลอดก็ต้องถือศีลอดตามนบี
อืม อืม
นะครับและก็การทำฮัจญ์เนี่ยนบีก็ได้บอกใน ในหะดีษของท่านนบีว่าลิตะคูซูอันนีมานาซิกะกุม
อืม
คือ คุณจงเอาแบบอย่างในการทำฮัจญ์เนี่ยตามฉันทำนบีทำแบบไหน
อืม อืม
เราก็ต้องทำตามแบบอย่างของท่านนบี
ครับผม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับ
อืม ทีนี้อยากจะรู้ว่านบีทำแบบไหน อันนี้ต้องไปศึกษาอีก
ถูกต้องครับอันนี้คือมีความรายละเอียด
ครับผม อืม
ละเอียดอ่อนมากนะเพราะเพราะฉะนั้น
ครับผม
ส่วนมากแล้วคนที่ไปทำฮัจญ์เนี่ยก็จะไปกับแซะหรือว่าไปกับบริษัทและก็จะมีการเรียนการสอน
อืม อืม ครับผม อ๋อ ในแต่ละวันอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ครับผม ทีนี้ถ้าเกิดว่าคนที่มีความสามารถโดยไม่ผ่าน ไม่ ไม่ผ่านผู้ประกอบการอะไรพวกนี้ก็ไปได้ใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ ถ้าฮัจญ์เนี่ยตามที่ ผมรู้นะตอนนี้นี่คือเราต้องไปผ่านผู้ประกอบการฮัจญ์อย่างเดียว
อือฮึ ครับผม
ไม่เหมือนอุมเราะห์
อื
ถ้าอุมเราะห์นี่ไม่เป็นไรเรา
ม อืม
เราติดต่อกับบริษัทเพื่อให้ออกวีซ่าให้กับเราโอเคเราไปติดต่อกับโรงแรมอะไรได้ก็โอเคไม่เป็นไรแต่ถ้าถ้าฮัจญ์เนี่ยเราต้องผ่านบริษัทอย่างเดียว
อือฮึ ครับผม อื ม อืม อันนี้
ผ่านผู้ประกอบการผู้ประกอบกิจการฮัจญ์
อะอันนี้เป็นระเบียบของสังคม
อันนี้เป็นระเบียบของ
โลก
ของ
ประเทศเขา
ของประเทศนั้นๆ
อ๋อครับผม
ใช่ครับ
ทีนี้ถ้า ถ้าเกิดว่าไม่มีระเบียบตรงนี้ เอ่อ มีคนที่สามารถเดินทางไปเอง อันนี้ตามหลักศาสนานี้ได้ไหม?
ได้
ได้
ได้ครับได้แต่ว่าเป็นระเบียบของทางซาอุดีเนี่ยคือในเรื่องการจัดการ
อ๋อ อ๋อ
ถ้าสมมุติว่าเราไปเราไปกันเองเนี่ยซาอุดีเขาจะจัดการยาก
อ๋อ
ถ้าสมมุติเพราะว่าตอนณตอนนี้เนี่ยซาอุดีเขาให้โควต้า
อืม
แต่ละประเทศมีโควต้าเท่าไหร่
ครับ
อย่างประเทศไทยก็มีโควต้า หนึ่งหมื่นสามพัน คน
อืม
แต่ละปีครับก็ได้ข่าวว่าปีนี้ก็เกือบเกือบเต็มโควต้าเหมือนกัน
ครับผม โอ้โฮ เยอะ
ที่ได้ไป
เยอะในประวัติศาสตร์เนาะ
ใช่ครับใช่ครับปีนี้ก็รู้สึกว่าเป็นปีแรก
ครับ
หลังจากที่ ห้าหก ปีที่แล้ว
อือฮึ
ปกติก็จะไปแค่ แปด แปด เก้าพัน
ไม่ถึงโควตา
ไม่ถึงโควต้า
อืม
แต่ปีนี้เกือบเกือบเต็มโควต้า
ครับผม
นี่เป็นการเป็นเป็นอะไรนะเป็นระเบียบของซาอุดีเพราะว่าเป็นการจัดการง่ายในการดูแลของซาอุดีเหมือนกันครับ
อืม อืม ครับผม เนะ ถ้าเกิดว่าทางระเบียบของซาอุดีอาระเบียเนี่ยนะครับผู้ชมครับ เขาไม่ได้กำหนดว่า อา จะต้องผ่านบริษัท จะต้องผ่านแซะ คือเราจะไปเองได้ แต่ทีนี้ที่ทางประเทศเขา
ครับ
เขากำหนดมาแบบนี้เนี่ย เพื่อที่จะสามารถจัดระเบียบได้ง่ายกว่า
ครับ
เวลาเกิดอะไร เกิดเหตุฉุกเฉินอะไรเนี่ยครับ ก็ทางเขาเองก็สามารถที่จะบริการเราได้อย่างปลอดภัย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับผม อันนี้ก็ถือว่าเป็นในเรื่องของกระบวนการประกอบพิธีฮัจญ์ทีนี้
ครับ
เอ่อ ถ้า เอ่อ พี่น้องประชาชนคุณผู้ชมเนี่ยที่ไปสนามบินสุวรรณภูมิ
ครับ
นะฮะ ไม่เฉพาะในเดือนฮัจญ์อย่างเดียวนะ
ครับ
เราจะเห็นได้ว่ามีเกือบจะทุกเดือนเลย
อืม
มีคนใส่ชุดขาว
อืม
ไปอยู่ที่นั่น
ครับ
คนต่างศาสนิกเขาอาจจะเข้าใจว่า เอ๊ะ ไปประกอบพิธีฮัจญ์อีกแล้วเหรอ ทำไมไปทุกเดือนไปทุกสัปดาห์ อันนี้ที่จริงแล้วเขา เขาไปทำอะไรอาจารย์
ก็ไปทำอุมเราะห์
ไปทำอุมเราะห์
ใช่ครับเพราะว่าอุมเราะห์เนี่ย
อ๋อ
ไม่มีเวลาที่เจาะจง
อา
ใช่อุมเราะห์จะไปเดือนไหนก็ได้ไม่มีเวลาที่เจาะจงไม่เหมือนฮัจญ์
อืม ครับผม
ฮัจญ์เนี่ยมีเดือนที่เจาะจงมีเวลาที่เจาะจงสำหรับคนที่จะไปทำฮัจญ์
อืม แต่การแต่งกายคล้าย ๆ กัน
ถูกต้องครับ
เหมือนกันเลย
เหมือนกันเลย
ครับผม
เหมือนกันเลยอันนี้เป็นแบบอย่างของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเลย
อ๋อ
ถ้าสมมุติว่าเราจะไปทำอุมเราะห์หรือว่าจะไปทำฮัจญ์เนี่ยเราจะแต่งกายธรรมดา
อืม อืม
เหมือนกับเราที่เราอยู่บ้านไม่ได้เพราะว่าเป็นกฎของของการทำอุมเราะห์และก็ทำฮัจญ์เนี่ย
อ๋อ ต้องแบบนั้น
ต้องใส่ชุดสีขาวเขาเรียกว่าเป็นผ้าเอฮรอมเนี่ย
เออ อา ผ้าอิหรอม
แต่ว่าในช่วงเฉพาะที่เราจะทำอุมเราะห์
เออ
ไม่ใช่ว่าสิบห้าวันที่เราไปหรือว่า
<laughs>
หนึ่งเดือนที่เราไปเราต้องใส่ชุดนั้นไม่ใช่เหมือนกัน
เออ ไม่ใช่
มีเวลาที่เฉพาะ
ครับผม
ใช่ครับ
อา ครับผม ซึ่ง ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยนะครับ ผมก็เคยได้ยินอะนะจากคน
ครับ
อ่า เพื่อน ๆ ที่เป็นต่างศาสนิกอะนะเขาอาจจะมาถามเราว่า
ครับ
เอ๊ะ ทำไมจะต้องไปประกอบพิธีฮัจย์ทุกเดือนเลย
ครับ
อ่า นะครับผม เมื่อกี้อาจารย์ก็สร้างความกระจ่างให้กับคุณผู้ชมกันแล้วนะครับผู้ชม อย่างเมื่อช่วงต้นรายการเมื่อกี้เนี่ยนะครับ อาจารย์บอกนะครับว่าหลักการประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ยมันอยู่ในหลักการปฏิบัติของมุสลิมข้อที่ห้า
ใช่ครับ
และก็อาจารย์บอกเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ มันครอบคลุมทั้ง ห้า ประการของมุสลิม ครอบคลุมยังไงอะไรบ้างอาจารย์
ก็อย่างการการปฏิญาณตนเนี่ยหรือว่าการกล่าวชะฮาดะห์เนี่ย
อืม ครับผม
คือการกล่าวจิตใจของเราให้สะอาด
อืม
คนที่จะไปทำฮัจญ์เนี่ยจิตใจของเขาต้องสะอาดอยู่แล้ว
สะอาด
อ่าอันนี้คือการกล่าวปฏิญาณตน
อืม อืม
และก็อย่างที่สองคือการละหมาด
อืม
เพราะว่าคนที่ไปทำฮัจญ์ก็ต้องละหมาดอยู่แล้วอาจจะอยู่ในนั้นเหมือนกัน
อือฮึ ต้องละหมาด อา
และก็การถือศีลอด
ครับผม
อ่าการถือศีลอดเนี่ยท่านนบีก็สนับสนุนให้เราถือศีลอด
อืม
อ่าให้เราถือศีลอดคือการทำความดี
อืม
ในช่วงที่เราประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ย
อือฮึ
คือนบีสนับสนุนให้เราทำความดีอะไรก็ได้
อืม ครับผม
นะครับและก็ในช่วงที่เราเราอยู่มักกะฮ์อยู่มะดีนะห์เนี่ย
อืม
ก็สามารถถือศีลอดได้
อ๋อ
อ่าไม่ใช่ว่าเราจะถือศีลอดเฉพาะอยู่ที่ไทยไม่
อืม
อยู่ที่ซาอุดีอยู่ที่มักกะฮ์อยู่มะดีนะห์เราก็ถือศีลอดได้ก็
ครับผม ถือศีลอดนี่ทุกวันหรือว่าเฉพาะบางวัน
ทุกวันก็ได้แล้วแต่แล้วแต่ความสามารถของเรา
อ๋อ อืม
อ่าแล้วแต่ความสามารถของเราแต่ว่าในช่วงที่เราประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ย
อืม
อ่าก็ไม่สนับสนุนอ่านะครับและก็การอ่าการจ่ายซะกาต
อืม อืม
อ่าการจ่ายซะกาตคือการบริจาค
อ๋อ
อ่าการบริจาคทานอันนี้นบีสนับสนุนอยู่แล้ว
ใช่
นะครับเพราะว่าปกติแล้วทุกๆส่วนมากทุกๆบริษัทเนี่ยเวลาอยู่ที่อยู่ที่มีนาในช่วงที่เราประกอบพิธีฮัจญ์
อือฮึ ครับ
ในช่วงที่เราอยู่มีนาเนี่ยก็จะเปิดบริจาคฮุจญาจท่านใดที่จะบริจาคเล็กๆน้อยๆเพื่อให้ให้ผู้ที่อะไรนะผู้ที่ดูแลของเจ้าหน้าที่ของของแต่ละบริษัทเนี่ย
อืม ครับ อือฮึ
ไปซื้อน้ำซื้ออาหารซื้อขนมแจกจ่ายให้กับผู้ที่มาประกอบพิธีฮัจญ์ด้วยกัน
อืม โอ้ ใช่
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ซิกอยะห์ อ่าเป็นซิกอยะห์เป็นสุนนะห์หนึ่งของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
อ๋อ ครับผม
ใช่ครับ
อืม ก็เรียกได้ว่านะครับการประกอบพิธีฮัจญ์ถ้าภาษามลายูบ้านบ้านเราเนี่ยเขาเรียกว่าฮะบิยาแต่
เยอะ
หมดเลยนะครับผู้ชมครับ
ครับ
ก็ไหนจะต้องใช้กำลังนะครับผมแล้วก็เอ่อเรื่องของการประกอบศาสนกิจอย่างที่อาจารย์ได้บอกคุณผู้ชมเมื่อสักครู่เนี่ยครับต้องทำเกือบทุกอย่างเลย
ครับ
ละหมาดก็ต้องละหมาดนะครับ และบางคนเนี่ยเขาช่วงที่เขาอยู่ที่บ้านเนี่ยเขาไม่ละหมาดนะแต่พอไปประกอบพิธีฮัจญ์ต้องละหมาด
อืม ครับ
นะครับผมถ้าไม่ละหมาดก็การประกอบของเขาก็อาจจะ
ไม่สมบูรณ์ใช่ครับ
ไม่สมบูรณ์ นะครับผมอ่ะทีนี้ก่อนที่จะทิ้งท้ายในวันนี้เนี่ย การในในฐานะอาจารย์นี้เคยไปประกอบพิธีฮัจญ์ก็นับไม่ถ้วนเนาะ
อ่ะก็
ใน
หกห้าหกครั้งได้ครับอัลฮัมดุลิลละห์
โอ้โหห้าหกครั้งเลยครับผู้ชมครับ
ครับ
ทีนี้บทเรียนจากการประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ยอาจารย์ได้อะไรบ้างครับ
อย่างแรกคืออย่างแรกเลยคือความอดทน
อืม
การซอบัตเนี่ยความอดทนเพราะว่า
ครับ
ปกติแล้วตอนที่ผมไปทำ ห้าหกปีเนี่ย
อืม
จะเป็นช่วงฤดูร้อน
อ๋อ
ฤดูร้อนของซาอุดีนี่อดทนสูงเลย
ต้องอดทนสูงเลย
และก็ คนเยอะ
อืม
คนเยอะแออัด
อืม ครับ
ในช่วงที่เราอะไรนะช่วงที่เราตะวาฟช่วงที่เราเซเอเนี่ยคนเยอะ
อือฮึ อืม
เราก็ต้องอดทนนะครับ
อืม
และก็ อดทนกับ มนุษย์ด้วยกัน เพราะว่าเราไปกันหลายๆคนเนี่ย
อืม
คือหลายๆนิสัย
อืม
นะครับเราก็ต้องประคับประคองกัน
ใช่
ดูแลช่วยๆดูแลกันนะครับในช่วงที่เราจะขึ้นรถอะไรจากจากมีนาไปอาราฟะห์จากอาราฟะห์ไปมุสดาลิฟะห์อะไรคือเราต้องใช้ความอดทนเยอะมาก
ใช่ อืม
อันนี้คือการซอบัตเลยนะครับอันนี้คืออย่างแรกเลยและก็อย่างอย่างที่สองนี่คือความมหัศจรรย์ที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กำหนดให้มีการประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ย
ครับผม อืม อือฮึ
คือคนทุกมุมโลกจะมารวมรวมกันณนครมักกะฮ์
อืม ครับผม อืม
ในและก็ในช่วงที่เจาะจงเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าการประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ยอย่างหนึ่งมีรุกลหนึ่งที่ มุสลิมต้องทำทุกคน
อืมคือ
คนที่ไปประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ยต้องทำนั่นก็คือวุกุฟที่อาราฟะห์
การวุกูฟโอ
ใช่การวุกุฟที่อาราฟะห์เนี่ยอันนี้เป็นรุกลของ การทำฮัจญ์เลย
เป็นหัวใจหลัก
เป็นหัวใจหลักถ้าสมมติว่าเราไม่ไปวุกุฟที่อาราฟะห์เนี่ย
อืม อืม
ก็ฮัจญ์
ไม่สมบูรณ์
ไม่ไม่ใช่ว่าไม่สมบูรณ์ไม่ซ้อเลยเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ๋อ ไม่ใช่ฮัจญ์
ไม่ใช่ฮัจญ์ไม่ได้รับฮัจญ์เพราะว่าอันนั้นเป็นรุกล
อืม ครับผม
อ่าอันนั้นเป็นรุกล
คืออาจารย์จะบอกว่าการการที่จะไปทำฮัจญ์เนี่ยอยู่ที่ทุ่งทุ่งอาราฟะห์
คือ จำเป็น ทุ่งอาราฟะห์ใช่
ถ้าไปประกอบพิธีฮัจญ์ไปตอวัฟสี่สิบกว่ารอบ
อ่า
แต่ไม่ไปไม่ไปที่ทุ่งอาราฟะห์ มันก็สูญเปล่า
ศูนย์เปล่า อ่าปกติแล้วคนบ้านเราเนี่ยถ้าไปฮัจญ์เนี่ยกลับมาเขาจะเรียกฮัจญีเรียกฮัจญะห์ใช่ไหม
อืม อืม อ่าใช่มีตำแหน่งและมีตำแหน่ง
มีตำแหน่งใช่มีตำแหน่งนำหน้ามีฮัจญีมีฮัจญะห์
อ่า อืม
แต่ถ้าสมมติว่าไปที่นู่นโดยที่ไม่ได้ไปวุกูฟที่อาราฟะห์เนี่ยก็เรียกฮัจญีกับฮัจญะห์ไม่ได้เหมือนกัน
อาราฟะห์ ไม่ได้
ใช่ครับเรียกฮัจญีฮัจญะห์
<laughs> อืม
อันนี้คือสิ่งมหัศจรรย์ที่อัลลอฮฺตะอาลา
ครับ
ได้สร้างให้กับมุสลิมทุกคนนะครับ
อื มครับผมทีนี้เนี่ยครับผู้ชมครับเวลาที่เขาไปที่ทุ่งมีนาเนี่ยเอ่อจากคนทุกมุมโลกนะฮะแล้วก็ที่ทุ่งอาราฟะห์นี่จากคนที่ทุกมุมมุมโลกนะครับไปอยู่ในที่เดียวกันเนี่ย
ใช่ ครับ
ก็อย่างที่เราทราบอะเนาะ
ครับ
แต่ละประเทศแต่ละพื้นที่เนี่ยคนแต่ละคนมีนิสัยที่แตกต่างกัน
ครับ
บางคนแคร์คนอื่นอย่างคนไทยของเรานี่ก็ค่อนข้างที่จะดีหน่อย
ถูกต้อง ใช่ครับ
เป็นคนที่เอาใจใส่คนอื่นที่เห็นอกเห็นใจคนอื่นนะครับแต่พอเราไปอยู่ที่นู่นเนี่ย
ครับ
เขาอาจจะมีนิสัยแบบอื่นเนี่ยนะครับบางทีเรารับเขาไม่ได้แต่เนื่องด้วยเราตั้งมั่นด้วยกับตั้งเจตนากับพระผู้เป็นเจ้าแล้วเนี่ยว่าเราไปที่นู่นต้องมีความอดทนสูง
ครับ ครับ
นะครับทีนี้อย่างที่อาจารย์บอกเมื่อกี้นะครับการไปประกอบพิธีฮัจญ์คนนั้นมีความอดทนสูงอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะครับว่าหมดยาแต่เลย
อืม ใช่
หมดชายเลยนะครับผู้ชมครับอ่ะนะครับ
ครับ และก็อีกอย่างหนึ่งคือความความเท่าเทียมกัน
อืม ความเท่าเทียม
ใช่ครับ
อืม
บางคนตอนที่อยู่ประเทศนั้นๆเขามีตำแหน่ง
อืม
มียศมียศมีฐานะแต่พอไปประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ยเท่าเทียมกันใส่
อืม ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร
ไม่รู้ว่าใครเป็นใครไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งรัฐมนตรีตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องใส่ชุดขาวเหมือนกัน
อืม อยู่ที่เดียวกัน
อยู่ที่เดียวกัน
อืม
อยู่ในสถานที่ก็ต้องไปอยู่ที่มีนาเหมือนกัน
เออ
ไปอยู่ที่ทุ่งอาราฟะห์เหมือนกัน
อืม
ไม่ใช่ว่ารัฐมนตรีไม่ต้องไปทุ่งอาราฟะห์
<laughs>
หรือว่าคนที่มียศมีตำแหน่งไม่ต้องไปที่นั่นใหม่
อืม
นั่นแหละคือความเท่าเทียมกัน
อืม
ในช่วงที่เราประกอบพิธีฮัจญ์
ครับผมเอาละครับนี่เลยครับผู้ชมครับเป็นประเด็นที่เรามาพูดคุยในวันนี้นะครับก็วันนี้หลายท่านก็คงอาจจะทราบแล้วนะครับว่าทำไมถึงมุสลิมจะต้องไปประกอบพิธีฮัจญ์เพราะว่ามันเป็นหัวใจหลักหัวใจสำคัญของการนับถือศาสนาอิสลามนั่นเองครับโดยเฉพาะคนที่มีความสามารถถ้ามีความสามารถแต่ไม่ไปประกอบพิธีฮัจญ์การเป็นมุสลิมของเขาก็อาจจะไม่สมบูรณ์ครบถ้วนทั้งห้าประการอย่างที่อาจารย์ได้นำเรียนคุณผู้ชมเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับวันนี้เวลาของรายการเราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับผู้ชมครับในโอกาสหน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยในประเด็นเกี่ยวกับอะไรกันบ้างโดยเฉพาะในเรื่องของการบริการของ
ครับ
รัฐบาลไทยต่อพี่น้องมุสลิมในการที่จะไปประกอบพิธีฮัจญ์อย่างไรรวมไปถึงการดูแลฮุจญาจไทยที่ประเทศซาอุดีอาระเบียอย่างไรกันบ้างก็อยากจะให้คุณผู้ชมติดตามรายการของเราในช่วงวันและก็เวลาเดียวกันนี้นะครับวันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณอาจารย์อาซัมเป็นอย่างมากนะครับแล้วแล้วก็ต้องลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้กันก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าอัส
ครับ
Pergi haji
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
artinya menuju Allah yang Esa, membawa hati dan diri yang hina, memberi hadiah kepada Allah. Berhati-hatilah menghadap.